สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงต้อนรับฝูงชนอย่างกระตือรือร้นในระหว่างการสวดบทราชินีสวรรค์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ในจัตุรัสนักบุญเปโตร ผู้คนหลายพันคนกำลังรอพระองค์อยู่ภายใต้ดวงอาทิตย์ที่สาดส่องกรุงโรม ในคำปราศัยของพระองค์ สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเรียกร้องอย่างจริงจังเพื่อสันติภาพในตะวันออกกลาง พระองค์ตรัสถึงข่าวการตอบสนองของอิหร่านในอิสราเอลเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน ซึ่งทำให้พระองค์มีความกังวลอย่างมาก พ่อติดตาม ด้วยการสวดภาวนาและด้วย
Seguo nella preghiera
ความห่วงใย
e con preoccupazione,
และยังเจ็บปวดกับข่าวในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา
anche dolore, le notizie giunte nelle ultime ore
เกี่ยวกับสถานการณ์ที่ย่ำแย่ลงในอิสราเอล
sull'aggravamento della situazione
อันเนื่องมาจากการแทรกแซงของ
in Israele
อิหร่าน
a causa dell'intervento da parte dell'Iran.
พ่อวิงวอนจากใจจริง เพื่อให้หยุดการกระทำ ทั้งหมดที่อาจกระตุ้นให้เกิดความ
Faccio un accorato appello
รุนแรง
affinché si fermi ogni azione che possa
และอาจนำพาตะวันออกกลางไป สู่ความขัดแย้งที่ยิ่งใหญ่กว่านี้
alimentare una spirale di violenza col rischio di trascinare il Medio Oriente in un conflitto bellico ancora più grande.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงตอกย้ำชาวอิสราเอลและชาวปาเลสไตน์ต้องอาศัยอยู่ในสองรัฐที่ใกล้เคียงกันอย่างสันติและปลอดภัย นอกจากนี้พระองค์ยังทรงเรียกร้องให้มีการหยุดยิงในฉนวนกาซา รวมถึงการปล่อยตัวประกันที่ถูกลักพาตัวโดยกลุ่มฮามาส สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเน้นย้ำถึงถ้อยคำของพระองค์ และได้รับเสียงปรบมือจากบรรดาผู้แสวงบุญในจัตุรัส ไม่มีสงครามอีกต่อไป
Basta con la guerra, basta con gli attacchi,
ไม่มีการโจมตีอีก ต่อไป
basta con la violenza.
ไม่มีความรุนแรงอีก
Sia al dialogo e sia alla pace.
ต่อไป ใช่ เพื่อการเจรจา และเพื่อสันติภาพ สมเด็จพระสันตะปาปาทรงใช้โอกาสนี้ระลึกถึงวันเด็กโลกครั้งแรก ซึ่งจะมีการเฉลิมฉลองขึ้นในกรุงโรม วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก พฤษภาคม